สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับน้องFRANKY กันอีกแล้วนะคะวันนี้ผมจะมาทายผิดว่าผมจะตอบถูกทุกกี่ข้อ
เล่นเกมจับผิด
เล่นเกมจับผิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมทำไม่ได้ก็คือผมต้องมาซ้อมใหม่ถ้าเกิดมา
อ่ะดูสิ เริ่ม อ้าว
ใช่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 
ยังไงยังไงยังไง
อันนี้ไงมันกลับหลัง
กลับหลังยังไงอ่ะ
เนี่ยไอ้วงกลมมันไปอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่นี้นะนี่ผิด
ไหน และและอันนี้ล่ะ
อันนี้มันผิด อันนี้อ่ะอันนี้ผิด พวกนี้สองอันเนี้ยถูก
ถูกเหรอ
อันนี้แหละป๊าป๊าเชื่อผมดิ นี่แหละ เฮ้ บอกแล้วอันนี้ไง
เฮ้ยไหวดูไม่รู้เรื่องเลย ผิดตรงไหน
อันนี้ผิด
ไหน
นี่เห็นไหมมันห่างไปนิดนึงอันอื่นไม่ห่างเลย
มันห่างยังไงมันห่างยังไง
อันนี้ห่าง ห่างเป็นจี๊ดอย่างเงี้ยนิดนึง เห็นไหม
ไหน
มันมีเนื้ออยู่ตรงเนี้ยมันผมเห็นมันมีเนื้อมันนิดนึง
ก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือน อันนี้สิเดี๋ยวคอยดูให้ดีๆ
มันก็เหมือนกันหมดอ่ะมันจะ ผิดตรงนี้ได้ไงเฮ้ย ไหนตรงไหน
ตรงนี้
มันก็เหมือนกันหมดอ่ะ
ฮ่าฮ่านี้แหละ ง่ายมาก แค่นี้มันง่ายตรงนี้
เอาตรงไหนตรงไหน ตรงไหน ตรงฟันเนี่ย
อันดับโฟอันดับโฟ
ทำไมอ่ะ ฟันก็เหมือนกันทุกตัวแหละ
ลองเดี๋ยวก็เชื่อผมเดี๋ยวก็รู้
ตรงไหนตรงไหนที่มันผิด เขาชี้ตรงไหนผิด
ฮะ ตรงนี้ ตรงมือมันเนี่ย
ทำไม มือมันยังไง
เนี่ยตรงมือมันเนี่ย เห็นไหม
อ๋อนิ้วมันหายไปนิ้วหนึ่งเลยโถ่เอ้ย เฮ้ยนี่ชัดนี่ชัดอันนี้หาง่าย อันนี้ง่ายนี่ง่ายนี่ง่ายเลขไทยโผล่กันอันนี้ง่าย
ง่าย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  ง่าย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 
อันนี้ง่าย
อยากกากกากวิบวับวิบวับอยากตดใส่หน้ามาก
อันนี้ง่าย
ลุงตู่วิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับ จะทำว่ากูมาบัก
โอเคนี่ง่ายนี่ง่ายนี่ เห็นชัด
นี่ไงนี่ไงนี่ก็เห็นชัดนะ
อะไร
อันนี้เป็น เฟซบุ๊ก เขาบอกเกี่ยวกับเกม
ฮะ
เขาบอกเกี่ยวกับเกมเกมพวกเนี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เกมเขาบอกเกี่ยวกับเกมพวกเนี้ย อันอันนี้ไม่ใช่เกมเป็น เฟซบุ๊ก
เอาเหรอ
ใช่
เขาบอกเป็นเกมมี Facebook ไม่ใช่เกมอย่างเดียว
ใช่ เฟซบุ๊ก ไม่ใช่เกม
นี่เกมอะไร
จี ที เอ
โอ้โห เล่นเป็นด้วยเหรอ
ใช่เหมือนเป็น
โอ้โหถูกด้วยเออ เออว่ะ โอ้โห โอเคเขา bye bye ท่านผู้ชมกันแล้ว
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมอะไร
กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมสั่งน้ำพริกกากหมูด้วยนะจ๊ะ
<laughs>
จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับสวยๆดิ สวัสดีครับสวยๆเลย
สวัสดีค่ะ อร่อยจนลิ้นหงิกต้องน้ำพริกกากหมูของแฟรงกี้